ไขปริศนาฟ้าผ่าเหนือเมฆปรากฏการณ์ลี้ลับกลางอวกาศ ปรากฏการณ์ฟ้าผ่าที่เราคุ้นเคยกันดีคือการ discharge ประจุไฟฟ้าจากเมฆลงสู่พื้นดิน แต่ยังมีปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งกว่านั้น คือฟ้าผ่าเหนือเมฆหรือ Transient Luminous Events T L E S ซึ่งเกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศโลกตอนบน เหนือพายุฝนฟ้าคะนอง T L E S ปรากฏในรูปของแสงสีต่างๆ เช่น สีแดง สีส้ม หรือสีน้ำเงิน และมีอายุสั้นมาก เพียงไม่กี่มิลลิวินาที ถึงไม่กี่วินาทีเท่านั้น T L E S ถูกค้นพบครั้งแรกโดยบังเอิญในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า จากภาพถ่ายวิดีโอการทดสอบจรวด และตั้งแต่นั้นมา นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ศึกษาและทำความเข้าใจปรากฏการณ์นี้มากขึ้นเรื่อยๆ ถึงกระนั้น T L E S ยังคงเป็นปริศนาที่ท้าทายความรู้ของเราอยู่มาก T L E S มีหลายรูปแบบที่แตกต่างกันไปทั้งในด้านรูปร่างขนาดและสีสัน รูปแบบที่พบได้บ่อยที่สุดคือ Sprites ซึ่งมีลักษณะคล้ายแมงกะพรุนสีแดงขนาดใหญ่ปรากฏอยู่เหนือพายุฝนฟ้าคะนองที่ระดับความสูงประมาณ ห้าพันเก้าร้อย กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมี Elves ซึ่งเป็นแสงวาบสีแดงจางๆ ที่แผ่ขยายออกเป็นวงกว้างในชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์และ Giant Jets ซึ่งเป็นลำแสงสีน้ำเงินที่พุ่งขึ้นจากพายุฟ้าคะนองไปยังชั้นบรรยากาศโลกตอนบน นักวิทยาศาสตร์ยังค้นพบ T L E S รูปแบบอื่นๆ อีกมากมายเช่น Trolls Pixies และ Halos ซึ่งแต่ละรูปแบบก็มีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกันออกไป สาเหตุของการเกิด T L E S ยังไม่เป็นที่เข้าใจอย่างถ่องแท้ แต่ทฤษฎีเป็นที่ยอมรับกันมากที่สุดคือ T L E S เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสนามไฟฟ้าในชั้นบรรยากาศโลกตอนบนอันเนื่องมาจากการเกิดฟ้าผ่าปกติ เมื่อเกิดฟ้าผ่าประจุไฟฟ้าจะถูกถ่ายเทจากเมฆลงสู่พื้นดิน ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสนามไฟฟ้าอย่างรวดเร็ว การเปลี่ยนแปลงนี้สามารถกระตุ้นให้เกิดการแตกตัวของโมเลกุลอากาศในชั้นบรรยากาศโลกตอนบน ทำให้เกิดการเปล่งแสงออกมาในรูปของ T L E S อย่างไรก็ตาม ทฤษฎีนี้ยังไม่สามารถอธิบายลักษณะและพฤติกรรมของ T L E S ได้ทั้งหมด และนักวิทยาศาสตร์ยังคงทำการศึกษาเพื่อไขความลับของ T L E S ต่อไป การศึกษา T L E S เป็นสิ่งที่ท้าทายเนื่องจาก T L E S มีอายุสั้นมากและเกิดขึ้นในบริเวณที่เข้าถึงยาก นักวิทยาศาสตร์จึงต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการตรวจจับและศึกษา T L E S เช่น กล้องความเร็วสูงเครื่องวัดแสงและดาวเทียม กล้องความเร็วสูงสามารถบันทึกภาพ T L E S ได้อย่างละเอียด ทำให้สามารถศึกษาลักษณะและพฤติกรรมของ T L E S ได้อย่างแม่นยำ เครื่องวัดแสงสามารถวัดความเข้มของแสงที่เปล่งออกมาจาก T L E S ทำให้สามารถศึกษาพลังงานที่เกี่ยวข้องกับ T L E S ได้ดาวเทียมสามารถตรวจจับ T L E S จากอวกาศทำให้สามารถศึกษาการกระจายตัวของ T L E S ทั่วโลกได้ ถึงแม้ว่า T L E S จะเกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศโลกตอนบน แต่ก็อาจมีผลกระทบต่อระบบต่างๆ บนโลกได้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า T L E S อาจมีผลกระทบต่อชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ซึ่งเป็นชั้นบรรยากาศที่มีความสำคัญต่อการสื่อสารด้วยคลื่นวิทยุ T L E S อาจทำให้เกิดการรบกวนในการสื่อสารด้วยคลื่นวิทยุ หรืออาจทำให้เกิดความเสียหายต่อดาวเทียมนอกจากนี้ T L E S ยังอาจมีผลกระทบต่อสภาพอากาศบนโลกได้ นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาความสัมพันธ์ระหว่าง T L E S กับปรากฏการณ์ทางสภาพอากาศต่างๆ เช่น พายุเฮอริเคนและพายุโซนร้อน การทำความเข้าใจ TLEs จะช่วยให้เราเข้าใจปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศโลกตอนบนได้ดีขึ้น และอาจนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ ได้ในอนาคตตัวอย่างเช่น การศึกษา TLEs อาจช่วยให้เราพัฒนาระบบเตือนภัยล่วงหน้าสำหรับปรากฏการณ์ทางสภาพอากาศที่รุนแรง หรืออาจช่วยให้เราพัฒนาเทคโนโลยีการสื่อสารด้วยคลื่นวิทยุที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้การศึกษา TLEs ยังอาจช่วยให้เราเข้าใจถึงผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต่อชั้นบรรยากาศโลกตอนบนได้ดีขึ้น TLEs ยังคงเป็นหัวข้อที่น่าสนใจและมีการศึกษาอย่างต่อเนื่อง นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังทำงานร่วมกันเพื่อไขความลับของ TLEs และทำความเข้าใจถึงผลกระทบของ TLEs ต่อโลกของเราการค้นพบใหม่ๆ เกี่ยวกับ TLEs จะช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติของโลกและจักรวาลได้ดียิ่งขึ้น และอาจนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติในอนาคต นอกจากความรู้ทางวิทยาศาสตร์แล้ว TLEs ยังเป็นปรากฏการณ์ที่สวยงามและน่าทึ่ง TLEs แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนและความหลากหลายของธรรมชาติ และเป็นแรงบันดาลใจใจให้เราสำรวจและค้นหาความรู้ใหม่อยู่เสมอ การได้เห็นภาพ TLEs ที่ถ่ายจากอวกาศหรือจากพื้นดินเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจ และทำให้เราตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ของจักรวาล ในปัจจุบันมีโครงการวิจัยหลายโครงการที่มุ่งเน้นการศึกษา TLEs อย่างจริงจัง โครงการเหล่านี้ใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการตรวจจับและศึกษา TLEs ตัวอย่างเช่น โครงการ Massive Atmosphere Interactions Monitor ขององค์การอวกาศยุโรป เอ เอส เอ ซึ่งติดตั้งอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส ไอ ใช้กล้องความเร็วสูงและเครื่องวัดแสงในการตรวจจับและศึกษา TLEs จากอวกาศ ข้อมูลที่ได้จาก ไอ เอ็ม ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจ TLEs ได้ดีขึ้นอย่างมาก นอกจากโครงการวิจัยขนาดใหญ่แล้ว ยังมีนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยอิสระจำนวนมากที่ทำการศึกษา TLEs โดยใช้เครื่องมือและเทคนิคที่หลากหลาย นักวิทยาศาสตร์เหล่านี้มักจะทำงานร่วมกันแบ่งปันข้อมูลและความรู้ซึ่งกันและกัน การทำงานร่วมกันเป็นสิ่งสำคัญในการไขความลับของ TLEs เนื่องจากปรากฏการณ์นี้มีความซับซ้อนและต้องการความเชี่ยวชาญจากหลากหลายสาขา หากคุณสนใจที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ TLEs มีแหล่งข้อมูลมากมายที่คุณสามารถค้นคว้าได้ คุณสามารถอ่านบทความทางวิทยาศาสตร์ ดูวิดีโอสารคดี หรือเข้าร่วมการบรรยายและสัมมนานอกจากนี้ คุณยังสามารถติดตามข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับการค้นพบใหม่ๆเกี่ยวกับ TLEs ได้จากเว็บไซต์และสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ การเรียนรู้เกี่ยวกับ TLEs เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการขยายความรู้ของคุณเกี่ยวกับโลกและจักรวาล ปรากฏการณ์ฟ้าผ่าเหนือเมฆหรือ TLEs เป็นปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งและยังคงเป็นปริศนาที่ท้าทายความรู้ของเรา การศึกษา TLEs จะช่วยให้เราเข้าใจปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศโลกตอนบนได้ดีขึ้น และอาจนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ได้ในอนาคตนอกจากนี้ TLEs ยังเป็นปรากฏการณ์ที่สวยงามและน่าทึ่ง และเป็นแรงบันดาลใจให้เราสำรวจและค้นหาความรู้ใหม่อยู่เสมอ ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้า อย่าลืมว่ายังมีปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งเกิดขึ้นเหนือเมฆที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า T L E S เป็นเครื่องเตือนใจว่ายังมีสิ่งที่เราไม่รู้อีกมากมายในโลกและจักรวาล และเราควรจะเปิดใจรับความรู้ใหม่ๆ และสำรวจความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุด